สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเก่งก็จะมาพาทัวร์โต๊ะเครื่องแป้งกันนะคะ แต่ว่าโต๊ะเครื่องแป้งเราเก่งเนี่ยมันไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าปกติแล้วโต๊ะเครื่องแป้งของทุกคนนั้นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อืม ที่เราเก่งต้องเอามาใส่แบบว่าเป็นชั้นอย่างนี้เพราะว่า เก่งเลี้ยงแมวค่ะ คือ ที่ไม่เอาวางตรงนี้เพราะว่า แมวมันชอบแบบมานอนตรงนี้นะคะ แล้วของเครื่องสำอางที่เราเก่งวางเนี่ยมันก็จะแบบเละอะแบบวาง คือเราจัดเรียบร้อยยังไงนะ มันก็ทำเละค่ะ ก็เลย เอามาไว้ตรงนี้แทน นี่ เป็น ชั้นวางของของฉันนะคะ แล้วก็เริ่มมาดูชั้นแรกกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ชั้นนี้ก็จะเป็นพวกสกินแคร์ค่ะบำรุงผิวหน้าผิวกาย ไม่ค่อยได้หยิบเท่าไหร่หรอก <laughs> อันเนี้ย เพราะว่าเก่งเป็นพวกแบบประเภทที่แบบขี้เกียจทา ก็เนี่ยค่ะ เพิ่งจัดมาใหม่ๆมันก็เรียบร้อย ก็เป็นอย่างนี้ นี่ นี่ก็จะวางพวก หวี ใบมีดโกนกันคิ้วกันหน้านะคะ แล้วก็จะมารื้อดู รื้ออันนี้ดีกว่า โอ้ยหนัก อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราเก่งใช้แบบบ่อยที่สุดก็จะเป็นพวกครีมทาหน้า ครีมทาหน้านี่แบบ ใช้เยอะมาก ใช้ไม่เป็นยี่ห้อเลย ก็จะเป็นสามซองนี้ที่ใช้ของการนี่ เนี่ยใช้บ่อย สลับกันเรื่อยๆค่ะจนกว่ามันจะหมด เพราะว่าบางทีก็ได้ฟรีมาด้วย บางทีก็อยากลองอันอื่นบ้างก็เลยซื้อมาตุนตุนตุนเยอะจนใช้ไม่หมด ก็วันหนึ่งอาจจะทาประมาณสาม สามครั้ง แล้วก็สามยี่ห้อ เนี่ยค่ะก็จะเป็นนี่ น้ำหอมของมิสทีน ก็มีแค่นี้ค่ะ ก็ ไปก็จะเป็นสำลี ยาวสีดำ ส่วนตรงกล่องนี้ก็จะเป็นโคนมาร์กหน้าที่เราเก่งชอบใช้มาก แล้วก็รื้อข้างในกันเลย ข้างในก็จะเป็น เอ่อ ของที่ซื้อมาแล้วยังไม่ได้ใช้อะค่ะ แบบรอให้มันหมดแล้วก็ใช้ นี่ ยังไม่ได้แกะเลยเห็นปะ ของที่ซื้อมายังไม่ได้ใช้ เก็บเข้าที่ก่อน ไม่รู้อยู่ตรงไหนหมด นี่มาร์คมิ้น นี่ อันนี้เป็นโลชั่นของมิทีน แบบเป็น เป็นคนที่แบบไม่ค่อยบำรุงอะ แบบคือท่านเน้นก็คือเน้นแต่งไปเลยไม่บำรุง ตอนนี้ก็กะว่าจะปรับปรุงนิสัยตัวเองให้เริ่มบำรุงตั้งแต่ตอนนี้ก่อน แบบแก่แล้วจะได้แบบภูมิใจในผิวตัวเองว่าผิวตัวเองสวย ต่อไปมาดูของนี้ นี่ สติกเกอร์ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ของเกี่ยวกับ เออไม่ มันไม่ใช่เกี่ยวกับรถเก๋งสิเพราะว่าของตัวนี้ส่วนมากจะเป็นของแฟนก็จะมีกระปุกยา นี่ก็ใส่พวก มหากาพย์กิฟต์อะค่ะคลังแสงกิฟต์โคตรเดอะกิฟต์เยอะหมด ก็จะเป็นแปรงแต่งหน้า ทิชชู่แล้วก็กระจกแล้วก็นี่เป็น กล่อง ขนตาปลอมนี่ ภูมิใจเสนอ ทำเองติดเอง แบบเพิ่มมูลค่ากล่อง ใส่พวกขนตาปลอม จริงๆมีเยอะกว่านี้นี่ทิ้งโละทิ้งไปแล้วขนตาปลอมแล้วเก่งนี่เก็บบางอันก็ใช้แบบซื้อมาตั้งแต่ห้าปีที่แล้วยังไม่ได้ใช้ก็มีค่ะ ก็หมดแล้วมีแค่นี้ ต่อไปเราก็ลงมาดูข้างล่างกันเลยดีกว่า ข้างล่างนี้ก็จะเป็น ของเมคอัพ นี่ให้ดู มีหนังสือ ใครออกหนังสือมาแล้วเก่งเก็บหมดเลยค่ะชอบอ่านมาก นี่กล่องเครื่องสำอางแล้วเก่งทำเองสวยไหม แบบเอาคริสตัลแบบแปะที่มันแปะ หลังหลังหลังเคสไอโทรศัพท์อะค่ะ เพิ่มมูลค่ากล่องกล่องยี่สิบบาทเองซื้อมาก็เราก็มาเริ่มเอา หนังสือออกนะคะ ก็ลองมา นี่ กล่องนี้ก็จะมาดู ก็จะเป็นเก็บพวก ตลับแป้งนะคะ แบบว่าพวกตลับอายแชโดว์อะไรที่เป็นตลับใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็เก็บไว้นี้ ต่อไปก็จะเป็นกล่องเล็กนี่ ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะมันหนาด้วย อันนี้ก็จะเป็นพวก ลิปสติกค่ะ แล้วก็พวกมาสคาร่าอะไรเงี้ย ก็จะเก็บไว้กล่องนี้เก็บเป็นระเบียบเวลาเราหาเราแต่งเราจะได้หยิบได้ง่าย เก็บ หนังสือเคยรีวิวไปแล้วลองไปหาอ่านในบล็อกนะคะ เอาไว้อย่างนี้นี่ อายแชโดว์พาเลตเกลียดแกะ กล่องมันใหญ่เลยเอาไว้ข้างนอก ก็ หนังสือ จัดก่อน ชอบเป็นคนชอบอ่านหนังสือมากค่ะบางทีนะซื้อมายังไม่ได้อ่านเลยหรือไม่ก็อ่านไม่ครบหน้าแล้วเสียดายตังค์เนอะ ไป จากฝั่งเมคอัพก็จะเป็นอีกฝั่งนะคะ อันนี้ฝั่งแบบ เฉยๆอะแบบเป็นฝั่งที่แบบว่าซื้อของมาแล้วยังไม่ใช้อย่างไอ้เนี่ยฟองน้ำใช้ดีมากเลย ทำผมหลอน นี่เพิ่งซื้อมาใหม่ยี่สิบบาทเองค่ะ ก็เป็นสำลี ก็เป็นพวกโบรชัวร์อะไรที่เกี่ยวกับใจอะไรเงี้ย โบรชัวร์ นี่ก็จะเป็นสีชอล์กไว้ทำผม แป อันนี้ก็จะเป็นแฟ้ม คือ เอ่อเราอ่านนิตยสารเสร็จใช่ไหมแบบข้ามปีอย่างเงี้ยเราก็จะมาเก็บรายละเอียดว่าเออสาระสำคัญที่เราสนใจคืออันไหนแล้วเก๋ก็จะฉีกกระดาษมาที่เก่งก็เก่งแบบคิดว่าแบบว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเราเก่งชอบหรืออยากเก็บแล้วก็จะเอามาเก็บแล้วแปะใส่แฟ้ม คือแบบเคล็ดลับการแต่งตาให้สวยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่มหนึ่งนะมีไม่ถึงสิบสิบหน้าเลยแบบว่า ซื้อมาตั้งร้อยกว่าบาทสาระมีแค่นี้ อันนี้คือส่วนที่ยังไม่ได้ทำค่ะมีปึกเลย แต่ซื้อแฟ้มมารอแล้ว เดี๋ยวว่าต้องซื้อแฟ้มใหม่เพราะว่านี่มันใส่ไม่พอ แต่ถ้ามีเวลาว่างก็จะนั่งทำอีก คือเป็นหนังสือเล่มแรกเล่มเดียวของเราของโลกด้วย <laughs> ที่แบบไม่มีใครทำตามได้ เก็บไว้ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปทำดูนะคะ แบบถ้าไม่อยากแบบว่าเออซื้อมาเสียดายเปล่าไปชั่งกิโลขาย เราก็คัดเลือกไอ้หน้าที่เราสนใจหรือหน้าที่คิดว่ามันมีประโยชน์ต่ออนาคตเราแล้วก็ เลือกแปะตัดตัดแล้วก็มาใส่ในแฟ้มนะคะ ใช้ทั้งหมด ก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ก็มีพาทัวร์แค่นี้แบบเป็นคนไม่ค่อยสนใจเรื่องความสวยความงาม แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องแต่งหน้าก็จะพิเศษหน่อย ก็ถ้ายังไงก็ฝากติดตามบล็อกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
The tour is over. I'm gonna make.